สองนักมวยกัมพูชาที่เพิ่งแพ้ให้กับมวยไทยมาเตรียมตัวแก้แค้นอีกแล้ว ครับก่อนที่จะไปติดตามข่าวของเราในวันนี้กันนะครับแอดต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมที่กด Super Thanks เข้ามาให้กับแอดด้วยนะครับส่วนคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องของเราแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับครับโดยสื่อของกัมพูชาอย่าง ทเวนตี้ไฟว์ Sport นะครับซึ่งเป็นสื่อมวยทางฝั่งกัมพูชาเขาได้ออกมารายงานข่าวเรื่องของนักมวยของกัมพูชาสองคนที่เพิ่งแพ้ให้กับมวยไทยไปนะครับโดยรายแรกคือพรหมสำนังครับขวัญใจอันดับหนึ่งของแฟนๆกุนขแมร์และอีกคนก็คือทอนริทีผู้ที่ให้ฉายากับตัวเองว่าเป็นราชาแห่งการพันมือซึ่งในไฟล่าสุดนะครับเพิ่งโดนรุ่งรัฐพุ่มพันม่วงเตะจนแขนหักไปนะฮะโดยล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาเปิดเผยในเรื่องของอาการบาดเจ็บของตัวเองนะครับแต่แอดจะขออนุญาตไปเล่าเรื่องราวของพรหมสำนังก่อนกันแล้วกันนะครับนักมวยขวัญใจอันดับหนึ่งของชาวกัมพูชาโดยพรหมสำนังนั้นนะครับได้ออกมาทำคลิปวิดีโอขอโทษแฟนๆชาวกัมพูชาที่บอกว่าทำให้ต้องผิดหวังและโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีในไฟล่าสุดที่เพิ่งแพ้ให้กับนักมวยไทยชาวอเมริกันอย่างพอนาบาแซกหรือพอเดอะริปเปอร์นั่นแหละนะครับโดยเป็นการแพ้แบบหมดรูปไม่มีทรงมวยแพ้คะแนนอย่างเป็นเอกฉันท์เขาได้ออกมาขอโทษชาวกัมพูชาแล้วก็บอกว่าตอนนี้เขากำลังฟิตซ้อมร่างกายอย่างหนักเพื่อที่จะเตรียมตัวแก้แค้นต่อไปนะฮะโดยมีชาวกัมพูชามาคอมเมนต์ให้กำลังใจพรหมสำนังกันเยอะมากๆเลยนะครับโดยหลายๆคอมเมนต์เขาบอกว่าพรหมสำนังสู้ๆเป็นกำลังใจให้นะประมาณนั้นนะครับแต่ก็มีบางคนที่ออกมาคอมเมนต์แล้วบอกว่าร้องไห้สิร้องไห้อีกสิบางคนก็บอกว่าจะไปแก้แค้นเขาหรือให้เขาย้ำแค้นนะครับส่วนนักกีฬามวยชาวกัมพูชาอีกคนอย่างทอนลิทีนะครับซึ่งก่อนไฟที่แล้วนี่ขี้โม้ไว้เยอะนะจนชาวกัมพูชาเองเขาก็ยังหมั่นไส้นะครับเจ้าตัวได้ออกมาเปิดเผยเรื่องของอาการบาดเจ็บโดยบอกว่าคุณหมอได้ตรวจแล้วนะครับและอาการบาดเจ็บนั้นก็เป็นการร้าวหรือการเดาะของกระดูกแอดแปลสองครั้งได้ไม่เหมือนเดิมนะครับโดยบอกว่าอาการนั้นไม่ได้หนักหนาอะไรอีกไม่นานคงกลับไปซ้อมได้และเขาก็ได้วางแผนที่จะแก้แค้นเอาไว้แล้วนะครับแอดก็ไม่เข้าใจความคิดหรือว่า mindset ของชาวกัมพูชานะครับในเรื่องของการแก้แค้นเนี่ยเพราะว่าเจอบ่อยมากกับคำนี้เวลาทำคอมเมนต์เขาจะชอบมีคำว่าแก้แค้นอยู่บ่อยๆนะฮะหลังจากทอนลิทีได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะก็มีชาวกัมพูชาไปคอมเมนต์กันไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของชาวกัมพูชากันครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นมีความรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นที่นักมวยผู้ตั้งฉายาตัวเองว่าราชามวยพันมือต้องการจะแก้แค้นนักมวยไทยอย่างรุ่งรัฐพุ่มพันม่วงนะครับโดยชาวกัมพูชาคนแรกครับมาคอมเมนต์เอาไว้ว่าเมื่อไหร่จะรู้จักคำว่ายอมรับสักทีคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าพอแพ้ก็อ้างนู่นอ้างนี่เยอะแยะเต็มไปหมดคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าสู้ต่อไปนะทอลิที คอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่าเป็นการตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมมากเลยไอดอลคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าฉันคิดว่าไม่จำเป็นต้องแก้แค้นหรอกคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าจะชกบ่อยเกินไปแล้วมั้งคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าจะเจอกันอีกกี่ครั้งก็แพ้น็อกอยู่ดีนั่นแหละคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่ายืนให้ไทยเตะเยอะไปหน่อยคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าชกบ่อยเกินไปนะไอ้หนูคอมเมนต์ต่อไปนะฮะชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่าจะต้องมีอีกสักกี่การแก้แค้นคอมเมนต์ต่อไปนะฮะชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่าขี้โม้จังเลยคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่าจะอีกกี่การแก้แค้นหรือจะแก้แค้นอีกกี่ครั้งปัญหาน่ะมันไม่ได้อยู่ที่การแก้แค้นหรอกมันอยู่ที่ว่าชกบ่อยเกินไปคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าฉันมั่นใจว่าทอนลิทีถ้ามีการป้องกันแขนและหน้าท้องดีๆโอกาสชนะก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่าจะแพ้หรือชนะก็เป็นเรื่องของกีฬาคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่าถ้าชกเหมือนเดิมผลก็จะออกมาเหมือนเดิมหลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าฉันดูแล้วเก่งแต่กับนักมวยเขมรด้วยกันเองคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่ามันเป็นเพราะชกบ่อยเกินไปนั่นแหละมวยบ้าอะไรชกอาทิตย์ละครั้งคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่าฉันว่ายังไงนักมวยทั้งสองคนนี้ก็ต้องได้ชกกันอีกครั้งแน่ๆคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์สั้นๆนะโดยบอกว่าแหละคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าพอเถอะหยุดได้แล้วคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าชกบ่อยเกินไปร่างกายมันจะไปทนไหวได้ยังไงคอมเมนต์ต่อไปนะฮะชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าโอ้งานหยาบอีกแล้วคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าเวลาแพ้แล้วก็ให้มันรู้จักคำว่าแพ้บ้างเถอะหลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าแต่ฉันคิดว่าถ้าลิทีมือไม่หักนะเขาคงชกหน้านักมวยไทยจนน็อกไปแล้วคอมเมนต์ต่อไปนะครับเป็นชาวกัมพูชาอีกหนึ่งคนที่มาตอบกลับโดยบอกว่าใช่ฉันคิดว่าถ้าลิทีมือไม่หักเขาคงชกนักมวยไทยจนเป็นลมความคิดเห็นต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่าเวลาแพ้น่ะให้มันรู้จักพูดดีๆบ้างคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าได้เวลาตื่นแล้วไอ้หนูสู้ตลอดเลยไม่เคยจะพักได้กลับบ้านบ้างไหมเนี่ยเราน่ะพักผ่อนบ้างนะแล้วก็ลดความเชื่อมั่นในตัวเองลงมาหน่อยชกเดือนละครั้งสองครั้งก็มากเกินพอแล้วแต่แอดว่าไม่น่าพอนะฮะเงินรางวัลคู่เอก ห้าพัน กว่าบาทนี่ไม่น่าพอกินนะครับคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าจะขายตั๋วหรือจะขายหน้าเนาะพี่ชาย หลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชาเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าโอ้ยหนอคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าฉันคิดว่าน็อกแน่ถ้าริทีไม่แขนหักซะก่อนคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่าถ้าคุณจะแก้แค้นคุณต้องเลือกสู้ให้มันฉลาดกว่านี้แล้วก็รู้จักวิธีป้องกันตัวเองจากอันตรายจากการต่อสู้คอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าเลิกโม้ให้มันน้อยๆลงแล้วก็ใช้ฝีมือให้มันเยอะเดี๋ยวมันก็พังอีกเดี๋ยวก็โดนเตะแขนหักขาหักซี่โครงหักเป็นนักมวยน่ะต้องใช้มือเท้าให้เก่งไม่ใช่ใช้ปากให้เก่งเดี๋ยวสักวันก็เจ็บหนักจนกินข้าวไม่ได้หรอกคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่ากีฬามีแพ้มีชนะถ้าคิดจะสู้ก็ต้องรู้จักระวังตัวคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าสู้เพื่อเงินอีกครั้งโอเค คอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าขนาดแพ้ยังพูดได้ขนาดนี้ถ้าชนะจะเพ้อเจ้อขนาดไหนคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่าบอกตรงๆนะลิทีน่ะเป็นนักมวยที่ขึ้นขึ้นลงลงไม่มีความสม่ำเสมอไม่มีความคมสิ่งเดียวที่เด่นของเขาก็คือการชกที่หนักหน่วงแต่พอโดนเตะก็หักตลอดคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าขี้โม้อีกแล้วอวดมาได้ไม่รู้จักอายเลยคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่าชกถี่เกินไปอย่าชกให้มันบ่อยมากนักให้เวลากับการฝึกซ้อมก็พอคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่าเรียนรู้ที่จะเตะบ้างนะไอ้หนูคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าแพ้ก็คือแพ้เรียนรู้ที่จะยอมรับมันเพื่อความก้าวหน้าของตัวเองนะไอดอลคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่ารู้จักหลบจากหนีบ้างนะลูกพี่ไม่ใช่ยืนให้เขาเตะแล้วก็เป็นลมคอมเมนต์ต่อไปนะชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าสู้อีกก็แพ้อีกเพราะทอนลิทีรู้จักแต่คำเดียวคือเดินหน้าต่อยและพยายามจะน็อกนักมวยไทยมากเกินไปคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าเชื่อฉันสิชนะต่างประเทศสองครั้งน่ะมีชื่อเสียงกว่ามีชัยชนะในประเทศห้าสิบครั้งเพราะฉะนั้นไปแก้แค้นที่ประเทศไทยเลยลิทีรับรองคุณดังขึ้นแน่นอนคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าเป็นเหมือนเดิมทุกทีฉันไม่รู้จริงๆว่าลิทีเนี่ยตอนนี้เขาเป็นนักชกที่ขยันหรือโง่กันแน่คอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าถึงจะชกอีกสามครั้งถ้าชกเหมือนเดิมก็คงจะแพ้สามครั้งครับนั่นก็เป็นความคิดเห็นของชาวกัมพูชาที่แอดนำมามาฝากกันในวันนี้นะครับเกี่ยวกับประเด็นที่นักมวยกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นพรหมสำนังหรือทอนลิทีได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อของกัมพูชาอย่างทเวนตี้ไฟว์สปอร์ตแล้วบอกว่าเขาทั้งคู่นั้นกำลังเตรียมตัวที่จะแก้แค้นนะฮะแม้แต่ชาวกัมพูชาเองบางคนก็ยังรู้สึกเอือมระอานะครับกับคำว่าแก้แค้นของนักมวยไม่รู้ว่าเป็นอะไรถึงได้อยากแก้แค้นบ่อยนักนะครับคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดเห็นภาษาต่างประเทศทั้งหมดเป็นการแปลด้วยโปรแกรมอัตโนมัติครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไป หรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไป ไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ